เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ได้ครอบครอง มีค่าแค่ตัวสำรองได้ครอบครองเพียงคันเวลา ผู้ชายในฝันคือคนที่ปรารถนา คนใช้มาก่อนเวลาคนมีค่าเขาอยู่ในใจ เป็นแค่ต่อไม้ไกลมือให้เธอยึดเหนี่ยว ชั่วคราวชั่วประเดียวเดียวยามใจห่อเหี่ยวยามไม่มีใคร หลบร้อนหลบฝน เป็นเพียงศาลาพักใจ แดดร่มยามฝนล้นหายเจอ คนในใจน้องคิดไปต่อ ไม่คิดจะขอมีค่าไม่พอให้นิ่ง แม้ใจของพี่รักจริงแต่ว่าใจหญิงนั้นเจอคนรอ ยอมเป็นผู้แพ้ ให้เขาดูแลเธอต่อ คนใช้ปล่อยมือแล้วหนอยามได้ใจท้อพี่รอปลอบใจ เจอคนในใจ ปล่อยไปให้มีความสุข รู้ดีว่าพี่ต้องทุกข์ไว้พรความสุข ให้น้องมีชัย ผู้ชายอย่างพี่รู้ดีไม่มีความหมาย เมื่อน้องเจอคนในใจสุด จะเหนียวไว้ปล่อยไปดีกว่า